แล้วน้ำเงี้ยวเราก็มานะฮะ มานี่ น้ำเงี้ยว หอมๆ ยั่วๆ ใส่เลือดเยอะๆ กระดูกหมู แซ่บพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บนำกันพี่น้อง สุผู้สุคนครับผม ใส่ข้าวปุ้นลงไป นี่ หายไปก็ใส่อีก น้ำเงี้ยวราดไปเลย ใส่เลือดเยอะๆ นะฮะ ดัดแปลงเอานะฮะ กินอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็คือน้ำเงี้ยวนะฮะ นี่แซ่บๆ เลยนะฮะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับ LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ LuiNee Channel ได้ขนมจีนน้ำเงี้ยวมาสู่พี่น้องครับผม หลายคนก็เฮ็ดเป็นเนาะครับเนาะ แซ่บๆ คือเก่าครับ อันนี้ก็คือเหงื่อมันนะครับผม มีหยังหลายครับ ก็มีผัก อย่างนั้นก็มีบักถั่วครับ ถั่วกะหล่ำครับผม ชีปล้อมนะฮะ ใส่ลงไป ใส่เลยครับ มักน้อยมักหลายก็ใส่ มากันไป คนครับ คน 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 ขออนุญาตคนก่อนนะจ๊ะ นี่บ่พี่น้อง มาครับ มาสู่ผู้สุคนมาแซ่บนำกันคือเก่าเด้อ ไปใส่กับบ่มุมขนมจีนเนาะครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะ นี่บ่ครับผม ข้าวปุ้นนี่ก็คือข้าวปุ้นฮ่องกงเด้อพี่น้อง ต้มเอาครับ มาครับ สุผู้สุคน แซ่บ เพราะว่าชิมก่อนทำแล้วนะฮะ คำใหญ่ๆ ครับ เน้นกินนะ เน้นกิน ผักก็คือเอาพวกนี้แหละครับ กินกับ อร่อย อื้อหือ ยมเลย อร่อย <laughs> มันนี่ใส่ช้อนสองพี่น้อง ดูกหมู หอม ดอกงิ้ว เดี๋ยวมันจะฟาดบ้านที่ปากพี่น้อง เนี่ยยำได้ก็แซ่บนั่นครับ เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เนาะ ข้าวปุ้นพี่น้องว่าบ่ครับ กินได้ทุกมื้อครับ มีแต่ถ่ายกับถ่าย เมมโมรี่ก็เต็มพี่น้องเอ้ย หมกถั่ว หวานเลย ผัด ให้เป็นหม้อครับเนี่ย บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเด้อพี่น้อง ท้องบ่ดีครับ ทีแรกว่าจะเอาลูกโดดมากินกับเฮ้อ แบบนั้น ท้องบ่ดีก็เลยบ่เอามากิน เปื่อยด้วยกระดูกหมู ขม ดูกหมูปากๆ เต็มหมดแล้วพี่น้อง ลืมเอาน้ำมากินอีกคือเก่า โอเคครับพี่น้อง <laughs> มาฮอดหม่องอิ่มแล้วครับผมที่นี่ เหลือแต่น้ำกับต่อน สี่ห้าต่อนครับ กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพใดอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับ เลิฟยูครับผม